ในการเดินทางครั้งนี้ เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูความสวยงามของธรรมชาติที่จังหวัดชุมพรกันนะครับ ความสวยงามของทะเลหมอกที่ไม่ได้มีแค่ในภาคเหนือ แต่ในภาคใต้ก็สุดจัดเหมือนกัน อลังการงานสร้าง ขุนเขาสลับซับซ้อนเหมือนดั่งเทพนิยาย จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับ ดอยตาปัง จังหวัดชุมพร
เมื่อกี้เรามา จากสุราษฎร์เนาะ เมย์ทำเมมหายหมด ก็จะเข้ากรุงเทพ ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปดอยตาปัง จริงๆว่าจะเอาไอ้แดงมาตั้งแต่ตอนลงเบตงแล้ว แต่ว่ามันจะแวะบ่อยเกินไป วันนี้ก็เลยไหนๆมาแล้วก็ไปสักหน่อย แต่เดี๋ยวว่าจะไป นอนข้างบน เต็นท์ของพี่เขา แล้วก็เช่ารถเขาเนี่ยขึ้นไปข้างบน ดูว่าเป็นยังไงสวยแบบไหน ไม่น่าจะมีหมอกนะดูละ มีแต่หน้าหนาวไปมันมีหน้าฝนอะไรเงี้ย แต่ไอ้หน้าเนี้ยคิดว่ามีเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะถึงละอีกประมาณ 28 กิโล ดอยตาปัง
ด้วยความที่เราไม่ได้จองอะไรไว้ก่อน มาเจออะไรข้างหน้าก็ค่อยถาม และแก้ปัญหาไปทีละอย่างครับ ผมได้มาเจอคุณลุง ก็ได้ถามเรื่องรถรับส่ง ลุงบอกว่า มีบริการไปส่งและไปรับกลับในราคา 600 บาท ส่วนเต็นท์ลุงก็บอกว่า 300 บาทครับ เราจึงตอบรับไป เพราะคงไม่มีทางเลือกอะไรมาก ดูจากสภาพวันที่ไปถึงแล้ว คงไม่มีคนอื่นมาหาเราแล้วนอกจากคุณลุงครับ ส่วนเรื่องอาหารการกิน คุณลุงก็บอกว่าคนที่ทำอาหาร หนีไปเล่นสงกรานต์หมดแล้ว ถ้าจะกินข้าวก็ให้ลงไปกินข้างล่างให้เรียบร้อยก่อน เนื่องจากข้างบนไม่มีอะไรขาย ผมจึงตัดสินใจว่า ถ้าแบบนั้นให้คุณลุงไปส่งที่เซเว่นแล้วกัน เดี๋ยวผมจะซื้อของ แล้วก็หอบเอาไปกินข้างบนยอดดอยตาปังครับ
คานเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม ขึ้นไปอย่าไปหยุดอย่าไปท้อ ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โหดูอันนี้ดิ ไม่รู้จะขึ้นลายไหนก่อน <laughs> โอ้โห โอ้โหโอ้ยทุกคนดู ขึ้นไปนู่นเลย โอ้โห โอ้โห หัวด็อกแดกนี่ไม่ใช่อะไรนะครับสันนิบาตนะคือรถมันส่ายไปส่ายมา ตายตายโอ้โห โอ้โหโอ้โห แม่เจ้า
ทางขึ้นจากหมู่บ้านข้างล่าง ไปจนถึงด้านบน ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นทางดินสลับปูน ส่วนปูนก็จะพอดี2ล้อเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะขึ้นไป ผมก็แนะนำ3อย่าง อย่างแรกถ้าไม่มั่นใจครับ เช่ารถกระบะชาวบ้านขึ้นไป ผมได้ในราคา600 บาทไปและกลับ ไปวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปรับลงอะไรแบบนี้ครับ อีกทางหนึ่งถ้าจะขับรถขึ้นไปเอง คุณลุงก็บอกว่า แนะนำเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เวลาตกหลุมตกล่อง มันจะได้มีแรงฉุดขึ้นมาหน่อย และสุดท้าย ถ้าใครมีความสามารถในการขับขี่ จะขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อ หรือจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปรถเล็กรถใหญ่ อันนี้ก็สุดแล้วแต่เลยครับ แต่ส่วนตัวผมจอดรถไว้ข้างล่าง แล้วก็เช่ารถลุงขึ้นไป600 บาท ลุงเข้าใจดีมากเลยครับ พาไปซื้อข้าวด้วย แล้วก็ขี่ขึ้นไปส่งข้างบน แล้วก็บอกว่าเที่ยวกันให้เต็มที่ ถ้าเบื่อแล้วก็โทรหาลุงแล้วกัน เดี๋ยวลุงขึ้นไปรับลงมา
ผู้ใหญ่แนะนำหน่อยตรงไหนวิวสวย อันนี้ใช่ไหมได้ เอาตรงนี้เหรอ ป้าย
จะบังคนที่เขา
คนก็จะมาถ่ายรูปไปเลย เอาเหรอ เออนี้ดีกว่า นอนแล้วครับพี่น้อง พรุ่งนี้มาลุ้นหมอกกันว่าจะมีไหม นิทราราตรีสวัสดิ์ Goodbye โคตรสวยเลย โคตรคุ้มอ่ะ ใครที่มาที่นี่ ต้องขึ้นแบงค์บน ใครที่มานี่ต้องขึ้นแบงค์บนนะ ถ้าไม่ขึ้นนี่ถือว่าเป็นไง แพลด
แปล
แพลดแน่ๆ โอเคทริปนี้คุ้มค่าแล้วเจอกันครับ
เฮ้ย